สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก ทุกคนครับ วันนี้ในส่วนของวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หก เราจะมาเรียนในส่วนของเรื่องการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบวงจรขนาน ในชั่วโมงที่แล้วเราเรียนในส่วนของการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรม วันนี้นักเรียนจะได้เห็นถึงการต่อวงจรแบบขนานรวมไปถึง ความแตกต่างของทั้งแบบอนุกรมและแบบขนานครับ เป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเรามาค่อยๆเรียนกันเลยครับ นักเรียนครับวันนี้มีส่วนของงานอยู่ข้อเดียว คุณครูจะอธิบายในส่วนของตัวอย่างให้นักเรียนได้เห็นก่อน แล้วในส่วนของงานหนึ่งข้อนั้นนักเรียนค่อยๆทำ นะครับ ถ้าไม่มั่นใจที่จะวาดลงไปในสมุดเลย ก็ให้หาเศษกระดาษมาทดลองวาดก่อนนะครับ ในตัวอย่างนักเรียนจะเห็นว่าโจทย์กำหนดให้มีถ่านไฟฉายหนึ่งก้อน มีหลอดไฟสองดวง สวิตช์วงจรปิดหนึ่งอัน แล้วก็สายไฟนะครับ เดี๋ยวเรามาค่อยๆไล่ดูว่า จากโจทย์ ถ่านไฟฉาย ตรงนี้คือขั้วบวก ตรงนี้คือขั้วลบ หลอดไฟสองดวงก็อยู่บริเวณนี้นะครับ สวิตช์วงจรปิดหนึ่งอัน แล้วก็สายไฟต่างๆ ในการต่อวงจรแบบขนานนั้นข้อดีครับ ก็คือไฟจะสามารถเข้าไปได้ทั้งสองหลอดเลย เป็นยังไงนั้นเดี๋ยวนักเรียนมาค่อยๆพิจารณาถึงกระแสไฟฟ้า ซึ่งกระแสไฟฟ้าจะไหลจากขั้วบวกไปขั้วลบ ดูนะครับ จากถ่านไฟฉาย กระแสไฟฟ้าก็จะมาตามสายไฟฟ้า จากนั้น ไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟด้านบนคุณครูกำหนดให้เป็นหลอดไฟ A นะครับ ด้านล่างเป็นหลอด B หลอด A ก็ยังมีกระแสไฟฟ้าไหลเข้าไป และมาผ่านในส่วนของสวิตช์แบบวงจรปิด จากนั้นกลับเข้ามาสู่ขั้วลบ ในขณะเดียวกันหลอด B ก็มีกระแสไฟฟ้าไหลเข้ามาเช่นเดียวกัน แล้วก็ ผ่านในส่วนของ สวิตช์นะครับแบบวงจรปิด แล้วก็กลับเข้ามาสู่ขั้วลบของถ่านไฟฉาย สมมุติว่า นักเรียนนะครับ ไฟที่บ้านนักเรียนหลอด A เกิดเสียหรือดับไป นะครับ นักเรียนลองค่อยๆดูนะครับ หลอด A เกิดเสีย นักเรียนจะเห็นว่าในส่วนของหลอด B นั้น ก็ยังคงมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่าน เข้ามาได้ตามปกติ โดยที่ไม่จำเป็นว่าหลอด A เสียหรือหลอด A ดับจะต้องดับทั้งหมด ในชั่วโมงที่แล้วถ้าเป็นแบบอนุกรม ถ้าหลอดใดหลอดหนึ่งเสีย ก็คือมันมันจะดับทั้งหมด แต่ถ้าเป็นแบบขนานมันจะเกิดการต่อแบบคล่อมวงจรครับ ต่อแบบคล่อมแหล่งกำเนิดไฟฟ้าก็คือถ่านไฟฉาย เพราะฉะนั้นนี่คือข้อดีของการต่อแบบขนาน นักเรียนจะเห็นว่าการต่อแบบนี้ในบ้านของนักเรียนก็ใช้ลักษณะการต่อแบบนี้ครับ สวิตช์ต่างๆก็จะเป็นตัวคุมหลอดไฟในไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำห้องนอนห้องรับแขกห้องครัวหน้าบ้านหลังบ้านล้วนมีสวิตช์คอยคุมหลอดใครหลอดมันถ้าหลอดใดหลอดหนึ่งเสียเราก็จะซ่อมแค่บริเวณหลอดที่เสียเท่านั้น คราวนี้เรามาดูครับในส่วนของด้านขวามือจากซ้ายมือจะเห็นว่าถ่านไฟฉายก็ถูกวาดออกมาเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ ในส่วนของหลอดไฟ A ก็ออกมาเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ซึ่งมันสว่างเราก็ระบายสีเหลืองไปด้วย B ก็เช่นเดียวกันครับ จะเห็นว่ากระแสไฟฟ้านั้นไหลเข้ามาทั้ง A และ B สุดท้ายมาผ่านที่สวิตช์แบบวงจรปิดแล้วก็กลับเข้ามาที่ขั้วลบ จะเห็นว่าแบบนี้จะเป็นการต่อแบบขนาน ในส่วนต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมว่าการต่อแบบขนานนั้น ถ้าเราดูจากประโยชน์จะเห็นว่าหลอดไฟฟ้าสว่างทุกดวงเท่าๆกันเพราะว่าทุกดวงนั้นได้รับพลังงานจากถ่านไฟฉายเต็มๆเลยครับ ถ้าหลอดไฟฟ้าดวงใดดวงหนึ่งเสียดวงอื่นๆก็ยังคงทำงานได้ตามปกติไม่ได้เสียไปด้วยนักเรียนสามารถเปิดปิดได้ครับตามที่ต้องการยกตัวอย่างครับคุณครูสามารถนำสวิตช์ไปใส่ ที่หลอด A และ B เป็นตัวคั่นก่อนก็ได้เช่นนักเรียนต้องการปิดหลอด A นักเรียนก็ทำให้วงจรมันเปิด นะครับในขณะที่หลอด B นั้นเป็นวงจรปิดเราสามารถใส่สวิตช์เข้าไปคุมนะครับในหลอดต่างๆได้มากมายครับอยู่ที่ความต้องการของนักเรียนของที่บ้านของนักเรียน ข้อจำกัดครับแบบนี้ก็ต้องมีอุปกรณ์ต่อพ่วงมากกว่า นะครับแล้วก็อาจจะซับซ้อนหน่อย ในการต่อวงจรแบบขนาน ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นการประยุกต์ใช้ครับในชีวิตประจำวันเราจะเห็นว่าเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับอุปกรณ์ต่างๆก็จะมีการต่อแบบ ลักษณะแบบวงจรขนานเป็นหลักนะครับประสิทธิภาพจะได้ผลดีกว่าหลอดไฟจะสว่างมากกว่า หลอดไฟดวงใดดวงหนึ่งเสีย เราสามารถที่จะตรวจสอบแล้วก็ซ่อมแซมได้ง่ายกว่าด้วยครับ อันนี้คือความแตกต่างครับของวงจรแบบอนุกรมและแบบขนาน ถ้านักเรียนสังเกตซ้ายมือจะเป็นวงจรแบบอนุกรมจะเห็นว่าถ้าหลอดใดหลอดหนึ่งเกิดเสียเช่นหลอดที่หนึ่งเสียไฟมันมาถึงหลอดที่สองไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นหลอดที่สองก็จะดับไปด้วย อันนี้เป็นลักษณะการต่อแบบอนุกรมส่วนด้านขวามือของนักเรียนครับอันนี้เป็นการต่อแบบขนานนักเรียนจะสังเกตว่าหลอดไฟนะครับกระแสไฟฟ้าจะสามารถ ไหลผ่านเข้ามาได้ทั้งหลอดที่หนึ่งและหลอดที่สองสมมุติว่าหลอดที่หนึ่งเนี่ยเกิดเสียหรือดับไปหลอดที่สองบอกไม่เป็นไรเพราะกระแสไฟฟ้าก็ยังมาที่หลอดที่สองและยังคงสามารถกลับเข้ามาสู่ ลักษณะของรางถ่านได้ ถ้าเราดูลักษณะของการต่อทั้งสองแบบนี้เหมือนจะคล้ายกันนะครับแต่จริงๆแล้วมีความแตกต่างกันเมื่อเรามาวาดเป็นสัญลักษณ์ของ ไฟฟ้าจะเห็นว่าด้านซ้ายมือและขวามืออันนี้นักเรียนจะต้องสังเกตและ ต้องฝึกการวาดออกมาให้ได้ เราเรียนในส่วนของการต่อแบบอนุกรมและวันนี้เรากำลังเรียนในส่วนของการต่อแบบขนานทั้งนี้ทั้งนั้นครับยังมีความ ชัดเจนแล้วก็รายละเอียดต่างๆ อยู่ในชั่วโมงการเรียนวิทยาศาสตร์ออนไลน์ก็ให้นักเรียนเข้าเรียนทุกคนเราจะได้ค่อยๆอธิบายแล้วก็พูดคุยกันสงสัยอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราสอบถามกันในชั่วโมงออนไลน์อีกครั้งหนึ่งครับวันนี้สวัสดีครับ